วันนี้พบกับพวกเราสองคนกับรายการ
บอกข่าวเล่าเรื่องวัยเหนียวสกูครับ
บอกข่าวเล่าเรื่องวายเหนียวสคูลค่ะ
เอ๊ะส้มนี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
อ๋อ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาดูโครงการดีๆที่โรงเรียนของเรากันค่ะ
ใช่แล้วครับ โครงการนั้นก็คือโครงการออมสินหนึ่งร้อยแปดปี
โครงการออมสินหนึ่งร้อยแปด ปีอิ่มนี้เพื่อน้องค่ะ
อิ่มนี้เพื่อน้องครับ
บอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมสิ่งที่พวกเราทำกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนส้ม เราจะพาเพื่อนๆไปชมภาพความร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา พื้นที่แห่งนี้ก่อนปรับปรุงจนมาถึงปัจจุบันกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ
พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ ท่านผู้อำนวยการปัทมา ใสสะอาด จึงมีแนวคิดให้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ผนวกกับมีโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ซึ่งเป็นโครงการดีๆจากธนาคารออมสิน ที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้นักเรียนทำเกษตรพอเพียง ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาใช้ในการบริโภคเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งก่อให้เกิดคุณค่าทางโภชนาการ และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ส่งผลต่อการเรียนรู้และคุณภาพการศึกษาค่ะ
นี่ค่ะโรงเห็ดของพวกเราค่ะ
โรงเรียนของเรานะครับ มีการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานจำนวน สองพัน ก้อน ผลผลิตที่ได้นำมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันและนำมาจัดจำหน่ายครับ ส้มๆ เราไปเก็บเห็ดกัน
ตามไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน ปัจจุบันเรามีเห็ดจำนวน สองพัน ก้อน สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ส่งขายในชุมชนบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนค่ะ
เอ๊ะ เสียงอะไรอะอาชิ
เสียงเป็ดไงล่ะ โรงเรียนของเราเลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์กากีคอมเบล ห้าสิบ ตัว วันวันหนึ่งออกไข่ได้ สี่สิบ กว่าฟองเลยนะ
อ้าวอาชิเจอคุณครูพอดีเลย
ไปสัมภาษณ์กัน
คุณครูคะ ในช่วงที่พวกเราไม่ได้มาโรงเรียนคุณครูดูแลน้องเป็ดพวกนี้ยังไงเหรอคะ
อ่าที่ครูดูแลนะครับโดยการใช้อาหารเม็ดที่เน้นโปรตีนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเสริมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีอยู่รอบโรงเรียนเรานะครับอย่างเช่นอ่าดอกจอกแล้วก็แหนแดงนะครับ
โหเพื่อนๆ เป็ดโรงเรียนเราออกไข่เยอะมากเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนมาลองช่วยกันเก็บไข่กันครับ
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีการเลี้ยงปลาในกระชังสามสายพันธุ์คือ ปลานิลดำ ปลานิลแดง และปลาทับทิมค่ะ
แล้วคุณครูให้อาหารปลาเวลาไหนบ้างเหรอคะ
อ่าเราจะให้อาหารในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ โดยจะเป็นอาหารปลาเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็จะเสริมด้วยอาหารที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ คือแหนนะครับ
ส้มๆ โรงเรียนเราจะมีทั้งปลาและไข่เป็ดกินกันแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ และเรากำลังเริ่มทดลองทำไข่เค็มสมุนไพรกันด้วยนะคะ
ไปลุยสวนผักกันต่อเลยครับ ไปกันเลย
โหอาชีผักสวนครัวเยอะมากเลยอะอาชีต้องหลับตาสิ
ได้เลยส้มๆ
อ่ะลองดมดู
กินอะไรยาสีฟันเหรอ
ไม่ใช่ลองลืมตาสิ
โอ้โห กินอะไรเนี่ยเหมือนยาสีฟันเลย
เขาเรียกว่าเปเปอร์มินต์
ที่นี่นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีเลยนะครับ มีทั้งผักและผลไม้ มีป้ายชื่อบอก แถมยังมีให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ผักสวนครัวของเรามีหลายชนิด เช่น มะเขือเปราะ ชะอม กะเพรา และผักไฮโดรโปนิก นอกจากนี้ยังมีผลไม้ เช่น มะม่วง เงาะ ลำไย และเราได้ทำปุ๋ยอินทรีย์ ใช้บำรุงผักผลไม้ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ ถ้าขาดผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะ
ท่านแรกนะครับ ท่านผอ.ปัทมาสัสะอาด ท่านที่สอง ท่านรองผอ.จิราพรสุขสำราญ วันนี้เราจะให้ท่านผู้บริหารทั้งสองท่าน มาอธิบายเรื่องการดำเนินงานของโครงการออมสินหนึ่งร้อยแปดปีครับ
ค่ะอ่าโครงการเนี้ยนะลูกจริงๆแล้วอ่ะเป็นโครงการที่เอ่อคุณครูบุคลากรของเราเนี่ยตั้งใจทำเพื่อเด็กๆเลยนะคะโดยเฉพาะในระดับพวกเราระดับมัธยมซึ่งตามนโยบายแล้วเนี่ยเอ่อโครงการอาหารกลางวันมีสำหรับน้องอนุบาลประถมแต่ว่าสำหรับพวกเราอ่ะพี่ๆมัธยมเนี่ยไม่มีอาหารกลางวันฟรีให้นะก็เลยเป็นโครงการที่คุณครูกับผอเนี่ยก็ร่วมกันเอ่อเขียนโครงการเสนอขึ้นไปเพื่อเราให้ได้งบประมาณเนี้ย เอามาดูแลพวกเราเพื่อให้เราได้เรียนอย่างมีความสุข แล้วก็ได้รับประทานอาหารที่เอ่อมีคุณภาพถูกหลักอนามัย แล้วโครงการเนี้ยเขาอยากให้เราทำอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นทำอย่างไรแล้ว เราสามารถต่อยอดและดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของน้องๆเราในรุ่นต่อๆไปนะก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญเช่นเดียวกันนะคะที่โรงเรียนมอบให้ก็ขอมอบคืนสู่โรงเรียนสู่สังคม เหมือนเช่นดังธนาคารออมสินร้อยแปดปีอิ่มนี้เพื่อน้อง
ค่ะและนี่ก็คือการดำเนินการของโรงเรียนของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณให้โรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็โรงเรียนของเราก็จะพัฒนาแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะคะ
ฝากติดตามกิจกรรมของพวกเรานะครับ ได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดไวเหนียวปุญสิริวิทยานะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคน
และท่านผู้บริหารทั้งสองท่าน
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ